อันนี้กำลังจะกลับนะครับ
แป๊บนึงนะ คนถามว่า Ueno เลยเหรอ
ชินเกนาวะ อ่ะเราจะขึ้นสายไหน
ฮะ ชานชาลาที่สี่
อ่ะบอกเขาว่าต้องบุ๊กไหม โอเค
ใช่ สีลองถาม
โอเค ขากลับถ้าจะนั่งรถไฟด่วนนะ
ก็จะแค่แบบว่าหกป้ายนะ
ตัวนี้ อันนี้ก็คือไฟด่วนนะนี่ Atami ไปชินกานาวะก่อน
ใช่
แล้วค่อยเปลี่ยนสายเนาะ
อ่าฮะ โอเคก็ประมาณชั่วโมงครึ่งเอ้ย
คือ ให้มาติดต่อตรงนี้ เนี่ย ออฟฟิศเนี่ย
ticket
ticket ตรงนี้จะอยู่ปะเดินมาเนี่ย เพื่อที่จะมาจองตั๋วก่อน นี่ อันนี้ทางเข้าใช่ไหม เนี่ยออฟฟิศจองตั๋วอยู่ตรงนี้ ให้เดินมาติดต่อนี่เพราะว่ารถไฟด่วนมันต้องจองที่นั่งทั้งหมด เราได้แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปละโอเค ไป เราต้องไปชานชาลาที่4
ชานชาลาที่สี่ รอบออก4:30
อันนี้5นี่ไง4
ไปไหนไปสาย
นี่ ไป
4
ตู้12ตรงนี้ เครื่องปะ มาแล้ว ชินกานาวะนะ เราต้องมาเปลี่ยนสาย
เพราะเราจะไป ueno
เปลี่ยนสายเพราะว่าไม่อยากลงโตเกียวสเตชันมันวุ่นวาย
10
นี่จะเปลี่ยนเป็นสายอะไรอ่ะ
นี่ไง JJ นี่ไง ปะ
โจบัน
นี่ไง
โจบันไลน์
โจบันปะ นี่ไง
ชานชาลาที่
10ปะ
10ไม่ได้มาเหมือนขามานะ
สรุปไป JJ หรือ JT JJ สิ
เจเจ ไปตรงไป เบอร์ไหน
ดูซิว่าถูกหรือเปล่า
นี่ไงนี่ไงถึงเนี่ย สองป้าย อ่ะ
แต่อันนี้มัน อ๋อมันไปได้เหมือนกัน
ไป ใช่ไหมเนี่ย โจบันไลน์
สามป้ายต้องไป ชิมาชิ
แล้ว
JR 東日本をご利用くださいまして
ขึ้นทางนี้นะ Ueno
6番線
ถึงแล้ว
列車は。